สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ครั้งนี้ผู้อ่านก็เข้ามาดูดวงให้กับเดือนนะคะ มีนาคมนะคะ ของปีพุทธศักราช 2567 นะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของชาวราศีมีนลัคนามีน ผู้อ่านก็ขออนุญาตอวยพรนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่าน จงพบเจอแต่ความสำเร็จความสุขความสมหวังนะคะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาถูกหวยรวยทรัพย์ ได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินได้เงินทองนะคะ เลื่อนขั้นตำแหน่งละก็ได้เงินค่าคอมมิชชั่นค่าโบนัสต่างๆนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจต่างๆ ไปตลอดปีเลยนะคะ หรือไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมไพ่เดือนนี้ถึงเป็นแบบนี้ ใบแรกมันเป็นไพ่เดทก็จริงนะคะ แต่ไพ่ตัวนี้มันดันมาเป็นไพ่ตัวตนนะคะ ตำแหน่งที่1ของเพื่อนๆชาวราศีมีน ซึ่งก็เป็นตัวแทนของธาตุน้ำ แต่จะเป็นลักษณะของ ชาวราศีพิจิกเข้ามานะคะ มีบทบาทนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกก็จะจากที่ปกติแล้วเนี่ย ชาวราศีมีนของผู้อ่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้ว พอมีชาวราศีพิจิก ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกเข้ามาแทรกซึมนะคะ ธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ เข้ามาส่งพลังงานให้นะคะ นิดๆหน่อยๆก็จะเกิดความน้อยใจ เกิดความ คิดโน่นนี่นั่นนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้จะต้องเข้มแข็ง จิตใจต้องเข้มแข็งให้มากๆ เพราะจะมีเรื่องราวต่างๆ เข้ามาในชีวิตชาวราศีมีนเยอะไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ครองความรักนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ด้านการที่เราคาดหวังอะไรจนเกินไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลนะคะ ตามที่เราคิดมากนักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เรามีชีวิตของเราทั้งปีนะคะ ของปีนี้ในการที่จะเริ่มต้นนะคะ ใบแรกอย่างไพ่เดทอย่างที่ผู้อ่านบอกปีนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนของผู้อ่านน่ะจะบอกว่า ทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะคะ เพราะอะไร พอไพ่เดทมันเป็นไพ่สิ่งที่เป็นสิ่งเร้นลับนะคะ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ถึงนะคะ เป็นสิ่งที่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ความเชื่อของเราก็แล้วแต่ หรือเราเคยไปพูดไปเอ่ยไปขอนะคะ ไปอะไรไว้นะคะ หรือแม้กระทั่งบุญเก่าบุญเดิมนะคะ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเร้นลับเหล่านี้นะคะ ถ้าชาวราศีมีนลัคนามีนของผู้อ่านหมั่นทำบุญนะคะ เช้ามาใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกลางคืนแผ่เมตตานะคะ ไปให้ บุญกุศลเหล่านี้นะคะที่เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวราศีมีนลัคนามีนนับถืออยู่เขาจะได้รับพอเขาได้รับแล้วเนี่ย เขาจะส่งผลนะคะในด้านของความสำเร็จนะคะในด้านของการที่เราพึงประสงค์อยากได้กำลังคิดกำลังจะไปขอหรือกำลังรอคอย นะคะเขาจะเป็นคนที่เหมือนปลดปล่อย ช่องทางนั้นความสำเร็จแล้วก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นได้ตามที่ตัวคุณต้องการ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะไปทำบุญทางด้าน ถวายสังฆทานนะคะไปถวาย โลงศพนะคะไปถวายผ้า ขาวผ้าไตรจีวรชุดอะไรก็แล้วแต่บริจาคอะไรก็ตามแต่ที่ขึ้นชื่อว่าเราได้ทำบุญ นะคะได้ทำบุญกุศลนั้นแล้วและอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลที่เราต้องการทำให้แล้วก็ดีนะคะจะส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลบันดาลให้คุณสำเร็จส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะเปิดทางนะคะให้กับคุณประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเนี่ยค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ The Hierophant นะคะที่มาทับตัวเจ้าชะตาอีกด้วยนะคะนั่นหมายความว่าพรที่คุณไปขอไม่ว่าคุณจะไปเขาคิชกูจะไป นครสวรรค์มาจะไป อุดรจะไปสกลนครจะไป แหล่งที่ไหนก็ตามนะคะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือแม้กระทั่งไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ ไปไหว้พระเท้าพระพรหม นะคะ ไปไหว้ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณนับถือเขาพร้อมที่จะให้ชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ เป็นดั่งที่ตัวเองตั้งหวังหรืออธิษฐานขอไว้ บางคนได้รับแล้ว นะคะได้รับก่อนวันเกิดตัวเองอีกหรือบางคนกำลังจะได้รับเนี่ยเงินก้อนใหญ่เอ่ยเงินที่เคยไปคนอื่นเขาไปเอาของเราแล้วไม่คืนเอ่ยหรือบ้านที่อยากได้หรือรถที่อยากได้ค่าคอมมิชชั่นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เลยนะชาวราศีมีนในเดือนเกิดของคุณเองบางคนได้แล้วมีการติดต่อแล้วมีการทำสัญญาแล้วนะคะมีการได้เข้าไป ทำโน่นทำนี่กับสิ่งตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะได้แล้วก็ไปทำบุญต่อ นะคะไปแก้นะคะหรือไปพูดไปกล่าวนะคะให้กับสิ่งที่เราได้รับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนความสำเร็จดวงเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิต นะคะถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ นะคะหมั่นสวดมนต์ก่อนนอนอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะแล้วสิ่งต่างๆดีๆนะคะจะเข้ามาหาชาวราศีมีนโดยเฉพาะเจาะจงชาวราศีมีนเลย นะคะเพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สิ่งลึกลับนะคะ ขึ้นทางเจ้าชะตาแล้วก็ทับตัวด้วยเพราะฉะนั้นภายใน2เดือนเนี้ยมัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะให้กับชาวราศีมีนให้เห็น นะคะเพราะฉะนั้นก็ใครก็ตามที่มีสัญชาตญาณของความมีสัมผัสที่6คุณจะสัมผัสได้และคุณจะได้รู้สึกสัมผัสนั้นได้ก่อนเพื่อนและจะรู้อะไรล่วงหน้าอยู่แล้ว นะคะคนที่มีสัมผัสทางด้านนี้เดือนนี้จิตคุณจะแรงมากนะคะดวงแข็งมากบอกเลยเดือนนี้ชาวราศีมีนคุณทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่จะบอกว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในเดือนนี้มีโอกาสถ้าพูดในเรื่องของการงานนะ การงานคุณ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่มีโอกาสจะได้ถูกเรียกไปสัมภาษณ์มีโอกาสที่จะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา นะคะขึ้นเครื่องบินนะคะไปทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะแม้คุณจะอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะที่ลังเลว่าเอ๊ะจะไปไม่ไปหรือกำลังคิดอยู่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะคู่แข่งเยอะยื่นอะไรไปแล้ววีซ่าจะได้หรือเปล่าภายใน2เดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีหรือเร็วๆนี้เลยนะคะหรือเดือนเกิดคุณนี่เลยคุณมีโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานใหม่การเดินทางไปต่างประเทศการไปเรียนการได้ไปคณะที่ตัวเองต้องการหรือเรียนจะเรียนจบไหมจบปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกคุณเรียนจบบอกเลยความสำเร็จนะคะมาสูงผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะในเรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยนะคะเรื่องธุรกิจคุณมีโอกาสที่จะได้ทำสัญญา หรือได้เขาเรียกว่าได้เปิดร้านค้าได้ทำธุรกิจใหม่ๆได้จับธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสได้ใช้เงินก้อนและก็ได้รับเงินก้อนกลับคืนมาเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จมันมีในตัวของคุณเองฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่ในช่วงพะวง ในการที่จะ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงจะเป็นยังไงนะคะสองจิตสองใจนะคะมี Evil กับ Angel นะคะทะเลาะกันอยู่ก็พยายามตัดสินใจให้ได้นะคะความสำเร็จคุณรออยู่แล้วก็เดือนนี้จะบอกว่าเรื่องการงานคุณประสบความสำเร็จได้ไปได้ไกลเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้ไพ่3ไม้เท้าและ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าบวกกับไพ่สุดท้ายของคุณนะคะใบนี้คุณได้7ไม้เท้า การแข่งขันที่มันเกิดขึ้นหรือการที่คุณกำลังอยู่ในจุดที่จะต้องโชว์ผลงานเร่งสร้างผลงานหาความรู้เพิ่มเติมหรือไปสมัครสอบแข่งขันไป สมัครงานนะคะมีคนเรียกสัมภาษณ์ในตำแหน่งเดียวกันเยอะบอกเลยว่าชาวราศีมีนคุณเป็นคนได้ คุณเป็นคนได้คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือก นะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการไปสมัครงาน นะคะการไปสอบแข่งขันต่างๆคุณจะเป็นผู้ชนะ เพราะหนึ่งละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณอยู่แล้วอย่างผู้อ่านพูดมาตั้งแต่ต้น กับความพยายามความสามารถของคุณล้วนๆด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คิดหวังในเดือนนี้มีโอกาสได้และมีโอกาสสำเร็จนะคะ ใครต้องการขายบ้านขายรถมีโอกาสได้จับเงินก้อน มีโอกาสขายได้ มีโอกาสที่จะได้เจอนายหน้าเก่งๆ หรือได้เจอคนที่เขามีทุนมีเงินนะคะ เข้ามาเซ็นสัญญาทำบ้านนะคะ ซื้อขายบ้านด้วย แล้วก็ซื้อขายรถด้วย หรือแม้กระทั่งตัวคุณก็แล้วแต่นะคะ มองว่าอยากได้บ้าน อยากได้รถคันใหม่มีโอกาสได้ นะคะ มีโอกาสได้แน่นอนนะคะ แต่อย่าลืมว่ามันมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ลี้ลับเนี่ย นะคะปนอยู่กับ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณเราอยู่ล้อมรอบเราอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไปทำบุญก่อนที่จะไปทำสัญญาใส่ทำบุญตักบาตรหรือว่า กลางคืนก็ แผ่เมตตาแผ่อะไรให้กับเจ้ากรรมนายเวรเช้ามาเราจะได้รู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจนะคะบอกเลยว่าคุณมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย คุณมีราชินีเหรียญนะ คุณมี6เหรียญ6เหรียญถ้ามองในเรื่องของรูปแบบการเงินว่า สำหรับคนที่รอเงินจากใครอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้มันคืนมา หรือมีโอกาสที่ใครบางคนเขาจะ สนับสนุนคุณ นะคะ หรือให้อุปการะ หรือว่าให้ เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชู คุณมีคนที่จะมาเปย์อ่ะคุณมีคนที่เขาจะมา ให้เงินให้ทรัพย์สินให้เงินทอง หรือถ้าใครมีคนไปยืมเงินคุณแล้ว คุณมองว่าเขาจะให้คืนมาหรือเปล่านั้น มีโอกาสได้มา มีโอกาสให้ มีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่คิด นะคะ แม้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะดู เขาเรียกว่าดูแบบเหมือนไม่น่าจะได้ เหมือนแบบจะไม่ได้ดั่งใจมากนักสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วได้ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังมาเรื่องการเงิน นะคะ ธุรกิจประสบความสำเร็จ หรือว่ามีโอกาสได้เงินก้อนได้ค่าคอมมิชชั่นสูงนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมามีอุปสรรคแต่มันจบลงแล้ว ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เดือนเกิดของชาวราศีมีนไปทำบุญแล้วชีวิตของคุณจะโล่งปลอดโปร่งมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อคู่ ถ้าพูดในเรื่องของเนื้อคู่แล้วสำหรับชาวราศีมีน นะ ชาวราศีมีน โอกาสที่คุณจะได้คู่ครองคนโสดในเดือนนี้นะ ต้องพูดว่าคนโสดนะ ยาก เพราะอะไร เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวง เพราะสิ่งที่คุณนับถือเขายังหวงคุณอยู่ แต่มีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเยอะมาก ทำให้คนอยากเข้ามาหา ทำให้คนอยากเข้ามาคุยด้วย ทำให้คนอยากมาพูดคุยสารพัดอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ทำไม ไม่ได้ตกลงปลงใจกับ คู่ครองหรือคนที่เราชอบ หรือคนที่เราชอบไม่ตกลงปลงใจกับเราสักที เนี่ยค่ะมาอีกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หวงจริงๆนะคุณเป็นคนที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากถูกหวยบ่อยได้เงินสนับสนุนบ่อยได้มีคนสนับสนุนบ่อยหรือว่าได้โชคลาภได้เงินอะไรที่มันมาได้ง่ายๆได้บ่อยแต่พอมาในเรื่องของเนื้อคู่แล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวง คุณมักจะมีปัญหากับคนรักของคุณบ่อยๆนะคะ มีแฟนมีคนรักที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันเลิกลาจบลาล้างลากันไปพอคบคนใหม่ก็ไม่ใช่ก็เลิกลากันไปถึงแม้จะมีคนใหม่อีกก็มีโอกาสได้เลิกลากันไปแต่ถามว่าเราในระหว่างทางนะคุณจะเจอคนดีๆที่แบบเข้ามา support ไหมมีนะคะสำหรับชาวราศีมีน อาจจะเจอชาวราศี พฤษภพิจิกนะคะชาวธาตุดินหรือชาวธาตุน้ำ เดียวกันกับชาวราศีมีนอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้เจอนะคะ ถ้าคุณได้เจอนะผู้อ่านบอกเลยว่าคุณจะต้องได้เจอกับคนที่มีฐานะทางการงานที่ดีมากๆบริษัททำงานบริษัทโรงงานใหญ่ๆขายอุปกรณ์เกี่ยวกับอาจจะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็น ทำโรงงานเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆเครื่องยานยนต์อุปกรณ์เหล็กต่างๆนะคะเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับ วิศวกรระดับใหญ่หรือว่าเป็นคนที่คุมโรงงานใหญ่ๆหรืออาจจะเป็นเจ้าของโรงงานอันนี้คือพูดแบบว่าด้วยความที่ไพ่มันออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างดีเลยอะค่ะนะคะคุณมีโอกาสได้เจอ นะคะคุณสุภาพสตรีที่กำลังดูผู้อ่านอยู่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ต่างศาสนา บางคนอาจจะเป็นศาสนาอิสลามศาสนามุสลิมศาสนาคริสต์นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะมีโอกาสได้เจอต่างชาติต่างศาสนา นะคะแล้วคนนี้มีเงินด้วย มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยอยู่ต่างประเทศด้วย ส่วนคนที่อยู่เมืองไทยถ้าหากไม่ชอบต่างชาติยังไงก็ได้อยู่ได้เจอคนต่างจังหวัดได้เจอคนต่างถิ่น ยังไงก็ต้องได้เจอคนต่างถิ่นได้เจอคนธรรมะธรรมโมได้เจอคนใจดี นะคะได้เจอคนที่สามารถช่วยเหลือและ support เราได้ นะคะส่วนถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอนารีอุปถัมภ์ เพราะอะไรเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นคนเปิดทางให้คุณได้เจอนารีอุปถัมภ์ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปหลอกไปอะไรเขาไม่ใช่นะคะคุณจะเจอคนที่เขาพร้อมที่แบบ ฉันอยากซื้ออันนี้ให้ฉันอยากให้คุณมีฉันอยากให้คุณมีรถขับฉันอยากให้คุณนั่นหมายความว่าคุณจะเจอคนที่เขามีฐานะทางการเงินที่ดีและเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้คุณค่าในการใช้เงิน มีบ้านซื้อบ้านให้มีรถซื้อรถให้ มีเงินคือซื้อให้คือคุณเจอคู่อะเอาง่ายๆชาวราศีมีนเดือนเนี้ยคนโสดไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย เจอคู่แต่ อย่างที่บอกคุณมักจะมีปัญหา เวลาที่คุณเจอคู่ครองนะคะ คุณมักจะมีปัญหาต้องมีเรื่องให้เลิกลา กันไปจบกันไป เพราะอะไร เพราะตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหวกให้ดูเลยค่ะเพราะตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาหวงตัวคุณอยู่ คุณมีคนเข้ามามีคู่นะในระหว่างทางมีคู่เป็นชาวราศีมีนเป็นคนที่ไม่ขาดคู่ครอง เลิกกับคนนี้ไม่เกิน6เดือน คุณจะมีคนเข้ามาทันที เลิกกับคนนี้คุณจะมีคน อื่นเข้ามาทันที จะเป็นคนที่ไม่ขาดคู่เพราะอะไรคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีคู่ให้มีความรักได้แต่ให้มาครอบครองอยู่ด้วยนานเหมือนที่เขาครอบครองคุณอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นไปทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆนะคะไปทำบุญด้วยถวายเทียนคู่บ่อยๆถวายดอกบัวดอกบัวสดดอกไม้สดถวายอะไรก็ถวายให้เป็นคู่ สังฆทานให้ซื้อไปเองไม่ต้องเอาเป็นถังเป็นชุดให้ไปซื้อที่บิ๊กซีโลตัสซื้อร้านค้าไปถวายเอง นะคะไม่ต้องเอาไปที่เขาจัดเป็นชุดเราสามารถไปซื้อถังเองไปซื้อทุกอย่างเองแล้วก็เอาไปถวายดอกไม้ขอเป็นดอกไม้สดซื้อจากด้านนอกอย่าไปเวียนเอาจากในวัด นะคะถ้าเราไม่อยากเวียนในการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการฟังผู้อ่านนะคะผู้อ่านจะเป็นคนที่ซื้อดอกไม้จากด้านนอก ซื้อถวายสังฆทานจากที่เราเลือกเอง นะคะน้ำมันพืชน้ำปลาชูรสอะไรเพื่อไปให้แม่ครัวพ่อครัวในการทำกับข้าวถวายวัดในยามเช้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญสบู่แชมพู พวกอะไรต่างๆนานาเราซื้อเองดอกไม้ธูปเทียนทุกอย่างซื้อไปเองอย่าไปเอาในวัดนะคะเป็นไปได้ให้สละเวลานะคะแล้วเราก็ไปเราจะได้มีเวลาเลือก แล้วสิ่งดีๆคู่ครองสิ่งที่คุณคาดหวังคนที่เขาจะเป็นคู่แท้ของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดโอกาสให้เราได้มีคู่แท้โดยที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะสนับสนุนดึงดูดคนดีๆคนที่เขาไม่มีพันธะผูกพัน นะคะมาเป็นของเราเองไม่มีใครมาดึงมาแย่งเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แม้ว่าฝั่งเราจะไม่ได้มีพันธะผูกพันไม่เคยไปสาบานอะไรกับใคร เคยไปผูกพันธนาการอะไรกับใครไว้แต่เผอิญคู่ของเรานะคะอาจจะเป็นคนที่ มีพันธนาการไปผูกสาบานไว้แล้วมาหาเราพอถึงคราวก็มีคนมาเอาเขาไปเพราะเขายังติดคำสาบานคำสัญญานั้นอยู่มีโอกาสมีเวลาเมื่อไหร่ที่มีแฟนมีคู่นะคะหมั่นทำบุญร่วมกันหมั่นไปทำวัดร่วมกันไหว้พระสวดมนต์ร่วมกัน นะคะหมั่นทำให้ได้ นะคะ ถามว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกคนโสดมีโอกาสมีคู่ไหม มีโอกาสได้เจอคู่ครอง ส่วนคนที่มีคู่ครองต้องระวัง เพราะอะไร มีโอกาสที่จะได้เลิกลาหย่าร้าง มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิต มีโอกาสที่จะเดินหน้าคนเดียวประสบความสำเร็จคนเดียว มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคนเดียวสำหรับคนมีคู่ นะคะ คนที่มีแฟน ให้แก้เคล็ดโดยการแยกกันนอนในช่วงนอนในช่วงวันพระ 8 ค่ำ 15 ค่ำนะคะ แรม 14 ค่ำ นะคะ ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ให้เช้ามาทำบุญใส่บาตรร่วมกันในวันพระ นะคะ ไปวัดร่วมกัน ถ้าไม่อยากมีปัญหา นะ เพราะเดือนนี้ไพ่ออกมาแรงมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หวงมาก จะทำให้คุณ เหมือนเขาต้องการให้คุณนุ่งขาวห่มขาวให้ ถ้ามองในรูปแบบของผู้อ่านนะคะ เชื่อไม่เชื่อก็นำไป ใช้พิจารณาดูนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างน้อยเดือนนี้เดือนเกิดของคุณน่ะ ความสำเร็จสิ่งที่คุณตั้งหวัง สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณได้ตามที่คุณคิดแน่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ถูกหวยบ่อยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้บ้านได้รถนะคะ ได้เจอคู่ครองคนที่ใช่ แต่ให้ไปทำบุญร่วมกัน อาจจะเจอช้าแต่เจอแน่นอน นะคะ อาจจะเจอช้า อาจจะเจอแน่นอน มีคนเดินทางกำลังมาหาด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ผู้อ่านก็ฝากให้เครดิตนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ขอขอบคุณ Super Thanks นะคะ ทุกๆคลิปที่ทำมาแล้วก็ได้มอบให้ผู้อ่าน ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆ เรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ